เอ้ยอย่าไปกวนพ่อเร็วๆมา
เอ้ ย
อืม
มานั่น
นี่นี่
เออเออ
นั่นนั่น
นี่นี่
เออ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 
ใส่ไอ้แบบเบิ่งหมวกคะแนนไปอุ้มไปอุ้มไว้ติ้วที่เบิ่งแผลนี่
อืมน่ะน่ะ
โอ้โอ้โอ้
ต่อสู้
โอ้แห้งแล้วนี่เมื่อวานยังอันไหนอยู่เนาะ
มันยังฉ่ำอยู่เลย
เออ มันเริ่มหุบอะไรให้มันนะเออ แต่
พ่อยาป้ายต้อง
ตอนนั้นมันยังยังแบบบวมๆเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เริ่มเริ่มบะแดงเลยเด้
มันมาเออ
ข้างนี้ก็
โอ้ย เริ่มแห้งแล้ว
บ่เกิน
บ่เกินสามมื้อ
สองมือ สามมือ
ใส่ยาไอ้นะ
อืมเดี๋ยวนะให้กิน
กินข้าวกันบ่
อืมเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนท้องสิว่างก่อน
ก็เริ่มดีแล้วนะครับ ขาพี่เพชร
สองสามมื้อก็จะได้ไปขอบคุณหมอแล้ว
ขอบคุณหมอ
ก็หัวกันสองคนเฮา
อืมโมกับเขาน่ะ
อืม
อันนี้ก็ดอกไม้อะไรนี่นะครับปวดได้ไปโคตรหายได้นี่ใบยี่หร่าโอ้ยดอกไม้ไว้นั่งเล่นหมอมาคักเลย ตอนนี้ยังมองโอ้ มันซ้ำปีก้อนเมฆได้ไอ้นี่นะเห็นมั้นี่
โอ้ อืม
วิวใหม่ได้นี่ โอ้โหทุกคนดูจากภาพ
เมื่อคืนตีหนึ่ง
เต็มเลยปานแบบละออง
ตึ๊บเลยเมื่อคืน
นี่ทุกคนดูครับ นี่ หมอก โอ้โห เป็นเหมือนก้อนเมฆเลยนะครับตัวนี้เป็นเหมือนก้อนเมฆเลย มองเห็นภูเขาเลยนะฮะ เป็นมิติใหม่เลยนะครับคุณดู มุมทางนี้ โอ้โห นี่นี่ก็สวยเหมือนก้อนเมฆเลย เป็นหมอกนะครับ อืม สวยจังเลยทุกคนดูไอ้เห็ดแล้วเห็ดให้ไอ้
ฮะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถอดขาไปแล้วมื้อ
อัน อันนี้เราให้ไว้ไว้รุ่นเนาะ
ไอ้รุ่นมื้อนี้เราบ่มา
อ๋อ
จั่งให้เราไปทำลายให้ไปเก็บเอาเพิ่นจั่งให้ไปทำลายให้สิแบบ
อืมคิดฮอด ดุกดิกเห็นหมากันนะ
เออหลังจากเราจับขยะเราต้องมาปุ๊บ
อืม
อืม
ต้องล้างเออแอลกอฮอล์
ล้างมือก่อนเผื่อเราไปจับแผล
แม่น
มันจะได้ปลอดภัย
อืม
เดี๋ยวแค่
จับบ่ได้เด้อืมหมอก ดอกบัวตอนเช้าๆให้ช่วยทำอะไรไหม
บ่ต้อง
พี่ทำอะไรล่ะวันเนี้ย
นั่งอยู่เฉยๆไปช่วยเอาพี่เพชรกินยา
ทอดเหรอ พี่ก็ว่าจะกินข้าวก่อนไหม
ข้าวก่อนท้องมันว่าง
เขาบอกว่าท้องว่างไม่เป็นไรยาตัวเนี้ยมันต้องกินก่อน
ก็ว่าแกหิวข้าว
เว้ย
ทำอะไรอันนี้ทอดเหรอ
ต้มเล้ง
ต้มเล้งนะ
ต้มแซ่บ
โอ้ต้มแบบเป็นเปรี้ยวๆ
อืม
อืม
เคยกินปะ
วันนี้อะไรเนี่ยพี่
อืม
ไม่ใช่ผัดกะเพราป่ะ
ผัดชา
อ๋อ
อืม
เนี่ยฮะ
หนูยังไม่ได้หุงข้าวเลยหิวข้าว
แต่แผลแกดีขึ้นในแห้ง
ฮะ
แห้งใช่ไหม เดินได้แล้วไปหาหมอเมื่อวานทำงานเลยทีนี้
แห้ง เออ นั่นแหละมันเสียตังค์ไง
ไม่น่าพลาด
แล้วก็ยังจะเดินอีกไง ฮะ ยังจะทำอีกเนาะไอซีเนาะ ใครบอกให้เฮ้ย
ใครอยู่ฝนมาตกได้อยู่หรอกถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเอา
งานเยอะ
แต่ฝนมาตก
เอาไว้ข้างบนดีกว่าบ่สวยดีเนาะเบียร์เนาะ
อ๋อนี่เป็นแบบ
ข้างล่างสวยกว่า
แต่งบ้าน
อ
เอามันื
ม
แผ่ๆออกได้ดิไอ้ใครเห็น ใครเห็นมะเขือเทศบ้าง เอ้ยมะเอ้ยใครเห็นหอมใหญ่บ้าง
หอมใหญ่ไม่อยู่ทางใหญ่เห็นบ่เอ่ยทางปูนทางผักนู่น
หอมหัวใหญ่อะ
อืม
ใครเห็นมาก
อยู่ถังใหญ่
ดูสาย
ถังถัง
ทั้งไหน ไปเอามาเยอะดิหาไปซื้อ
อ๋ออือฮึฮึฮึ
อีหยังวะว่าโทรศัพท์ค่อยหล่นบ่
เผลอถ่าย FC หัวคว่ำเลยนะ
ไหนอะอ้าวเบียร์
หืมเดี๋ยวนะ
โอ้ย ลูกค่อยอื้อหือโมจิ FC โมจิ เดี๋ยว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 
อืม
โทรศัพท์หล่นมีกี่หัว หัวเดียวบ่
มีสอง
เอาซองเลยเด
สองแล้วเนาะ
เออ
โอเค ทุกคนเดี๋ยว ช่วยพี่รัฐทำกับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ตาย พี่น้องมาเล่นกัน